พี่ครับสายงาน Compliance เนี่ย มันมีอะไรบ้างครับ พวก Digital Compliance กับ ไอ ที Compliance เนี่ย มันเกี่ยวกับกฎหมายไหมครับคำถามของน้องแบซูจีวากบอลนี่น่าสนใจมากครับแผนก Compliance เนี่ยคือแผนกที่คอยกำกับดูแลกิจการนะเป็นเหมือนตำรวจนะครับ คอยจับตามองคนในบริษัทว่าทำผิดกฎเกณฑ์ของบริษัท หรือว่ากฎหมายหรือเปล่านะครับ หน่วยงานพวกนี้มันจะมีทั้งในหน่วยงานราชการและเอกชนนะครับ และรัฐวิสาหกิจ น้องเนี่ยจะต้องมีความรู้ทางกฎหมายนะเช่นพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พวกมาตรฐาน ไอ โซ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง ปกตินี่หน่วยงานเนี้ยเขาจะรับคนจบบัญชีการเงินเศรษฐศาสตร์กฎหมายนะ เป็น Data หรือ ไอ ที Compliance ที่น้องถามเนี่ยเขามักจะรับคนจบวิทยาคอม วิศวะคอม หรือ ไอ ที นะครับ พี่มีอีบุ๊กสองเล่มนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อผ่านมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะครับ สุดท้ายพี่ขอให้วากาบอลภาคสองเนี่ย มาสักทีนะครับ รอจนลูก